สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะ วันนี้เปิ้ลจะพาเพื่อนๆนะคะ มาเที่ยวที่ Hartley's Crocodile นะคะ Adventure Hartley's Crocodile Adventure นะคะ ตอนนี้เปิ้ลอยู่ที่ Cairns นะ เรากำลังอยู่ที่ทางเข้านะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะว่าข้างในนะ ในสวนสัตว์นี้มีอะไรบ้างนะคะ ได้ข่าวว่าเขาให้อุ้มโคอาล่าด้วยนะคะ อุ้มจิงโจ้ตัวเล็กๆด้วยนะคะเดี๋ยวไปดูนะว่าจะมีจริงไหมนะคะ วันนี้พาเด็กน้อยมาเที่ยวนะคะ ก็ไปดูกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ ก็เราอยู่ที่ Hartley's Crocodile Adventure นะคะ อยู่ที่ Queensland Cairns รัฐ Queensland ก็จะพากันไปเที่ยวเนาะ เราจะไปที่ไหนก่อน
ไปดูโคอาล่าก่อน
ไปดูโคอาล่าก่อน
นี่โคอาล่า
อ่ะปะดูโคอาล่า โอ้โอโอ้โห แบบถ้าซิดนีย์นี่ไม่ได้เห็นใกล้อย่างนี้นะ มีกรงคั่นนะ นี่แบบใกล้มากฮัลโหลโคอาล่านอน
มันกินทรีแต่มันสวยจังคนละชอบกินทรี
โอ้ใช่โคอาล่าเลยง่วงนอนใช่ไหมลูก อ่ะมามาดู ดูใกล้ๆนะ
กินอิ่มแล้ว
เราดูใกล้ๆได้เลยดูดิมาไม่ดู ไกลมาก สามารถหลับ หลับอยู่ เราไปดูอย่างอื่นต่อเลยอ่ะเดี๋ยวกลับมาถ่ายรูปกับโคอาล่านะคะ เราไปดูอย่างอื่นก่อนดีกว่าค่ะ
Okay, so those It'll be a really nice sort of golden colour like it is at the moment. Don't you dare go through there. If I move this snake, I'll be in heaps of trouble. Uh, yeah, so there'll be a really nice wrap. Um, if you find them this kind of colour, okay, they'll be this kind of colour in the summer months because they don't actually need all that heat. It's warm enough already. If you're looking out at that area where I said these guys come from, if you're looking,
อันนี้ไปดู crocodile feeding
ลอยอยู่ลอยเหมือนก้อนเหมือนก้อนขี้ลอยน้ำเลยอะ
นี่คืออะไร
ปากค่อยๆอ้าปากมาเลย
เหรอ
นี่ตอนนี้มันกลับหลังมาแล้วเมื่อกี้มันอ้าปากไม่ได้ดูหางมันดิตัวใหญ่อันนี้จระเข้น้ำเค็มนะ
โอ้นี่ตัวเบ้อเร่อเลย
salt crocodile
กำลังจะไปไหนเนี่ย
ไอ gladiator ไอเนี่ยของหนูอยู่นี่ไอไอจระเข้อเมริกาเนี่ยอยู่ข้างหลัง
ไหน ตัวนี้เรียกว่าอะไร
อันนั้นอันนั้น alligator
เออ alligator อันนี้ตัวใหญ่ว่ะ
เออ
หิวมากอะ
ชื่อบอกเหมือน snake อันนี้เป็น female นะ
แต่เขาบอกว่าสี่เมตร
หนักสามร้อย
ไอตัวนู้นยังดูไอตัวนู้นเขาบอก สี่จุดห้า ยังดูตัวเล็กกว่าตัวนี้ตัวใหญ่มาก
นี่สี่เมตร หนักสามร้อย
ใช่เหรอเราว่ามันน่าจะหนักกว่านี้นะ
อืม
ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่ อันนี้อาจจะเขียนมานานแล้วก็ได้ แต่ตอนนี้มันนานแล้วนี่อาจจะหนักกว่านี้ดูอ้วนๆนะเนี่ย
ใหญ่มาก
เอาไปดูที่ไปดูที่หนึ่งดีกว่าป่ะ
อันนั้นกาเดีย
โอ้โห นี่มันใกล้มากเลยนะลูก
โอ้ยจริงจริงไม่ได้นึกว่าปลอม
ของของจริงใครบอกของปลอมดูดูขูมันใกล้
นึกว่ามันไม่ใช่มันไม่ขยับมันไม่ขยับไม่อะไรเลย
ไม่
เหมือนหิน
ก็งง
ขยับตะกี้ป้าทำเสียงขู่มันก็แล้วมันก็ไม่สนใจ
เนี่ย
ไม่ได้เหมือนกับไม่คูมันนึกว่านึกว่ามันนึกว่ามันของไม่ใช่นึกว่าเป็น statue
หรอนอนเปล่า นี่ ไม่เคยเห็นจระเข้ใกล้ขนาดนี้มันใกล้เกินนี่มันใกล้เกินไปแล้วดูดิ
แอะ แอะ มันไม่สนใจมันใจเย็นมากเวลามันจะกินเหยื่อก็อย่างเงี้ย
ใกล้เกินมันนอนเลย เนาะ
นิ่งมาก
ใจเย็นแล้วก็กัดทีเดียวเลยแรง
ไม่อ้าปากเลย
จระเข้มันจะชนะได้ก็คือลากลงน้ำอย่างเดียว
เฮ้ยมีอีกตัวหนึ่งจ่ออยู่นะ
ใช่มันลากลงน้ำอย่างเดียว
เขามีขายกระเป๋าจระเข้ด้วยนะ ใบหนึ่งสามสี่พันเหรียญเลยนะ
ใช้
ใบเล็กพันหก
ใช้ตัวนั้น
ประมาณพันหกพันเจ็ด
ฆ่าตัวนั้นเลยฆ่าตัวนั้นอย่างเงี้ย
หนูไปเป่า
ตรงนั้นเรา
กลัวไหมลูก
จะได้จำกลิ่นมันไม่กลัว
แพทริกกลัวไหมไม่แพทริกจับมาแล้วนี่
อ่ะ
น้องกลัวไหมน้องไม่กลัว
ตัวเล็กตัวเล็กเองตัวใหญ่
มา
อ่ะไป
ตัวใหญ่รีบจับทีเดียวก็ตายแล้ว
ไปดู ไปดูอย่างอื่นต่อ
ไปงานจะไปซื้อ
ไม่ได้ด้วยบอกให้หนีมันไม่ทันด้วย
อันนี้คือจระเข้น้ำเค็มใช่ป่ะ
เออนี่คือซอ
น้ำเค็มมันดุนี่นา ไปดีกว่าปะ
ไอตัวนี้เลยดูตัวเล็กไปเลยอ่ะ แต่ดูสีมันแบบว่าไอ้นี่มากอ่ะต้น
อืม
รู้มันแก่มันรู้ดี
Go.
หนีหนีคน
แก่แล้วเหมือนเนี่ย
หนีคนเหรอ
กลัวคนไง มันรู้ไงมันกลัว
ว่ายน้ำโชว์ อันนี้เราก็จะกลับมาถ่ายรูปกันนะคะ แต่เขาไม่อนุญาตให้เราเอากล้องถ่ายนะ เพราะว่า เขากลัวว่าแบบว่าเออแบบมาถ่ายรูปเขาหรือเอากล้องตัวเองมาถ่ายแล้วก็จะไม่ได้ถ่ายรูปของเขาไม่ได้เสียเงินนะนี่เปิ้ลซื้อแพ็กเกจถ่ายแล้วนะ เดี๋ยวต้องเข้าคิวนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะถ่ายให้ดูหลังจากถ่ายเสร็จแล้วแล้วกันนะคะ ดูโชว์ให้อาหารจระเข้
Oh, he's thinking about it. He's thinking about it. Don't let her get that, whatever you do. I did, there was nothing. Oh, oh, <laughs> mate, mate, what was that? <laughs> I told you he's thinking. <laughs> Ah, it's all right. It's all right. And straight back into the water. Now, the <laughs> reason I was trying to pull her out, because she is one of the most dominant females out here, and what she does is when the other ones come through, which we've got one over here, we'll take this opportunity in a second because it looks keen. Um, these girls come through and they, they flog them, her and Madonna. So you might want to turn Madonna in on this cage, Cass. Um, so that's the other dominant croc. And then we've got Beyonce up on the land over there. They're the three most dominant girls. In the wild, that's going to afford you the best nesting habitat, all right?
Also, uh, here, you'll see they hang around the feed cage. So, oh, oh, oh no, mate. Spoke too soon with all that thirty years and, you know. Oh, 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 there's that experience. There's that experience. <laughs> All right, so Cass, who is that? I can't see properly. Is that Miley? Or is it Brittany? I can't see properly from here. So Cass, these subordinates, guys, what they, they're very nervous of getting bashed. <laughs> Put a tracker on it, they released it, guys. What it proceeded to do, what it proceeded to do is swim straight back up the coastline, right? Scaring uh, tourists and beachgoers on its way. You know, it could
Spooky mob and sunbathing.
โอ้มันว่ายเข้ามาแล้ว
And he was really reluctant to leave. And uh, it took a fair bit of harassment to get him to move. And then he said it dawned on him. He didn't want to move because his life depended on getting that warm. And he's too far south to be able to hold a core body temperature easily. Come on, he's normally really good, but at least you didn't get chicken slap, you only got wild pork slap. Oh, you. You weren't supposed to do that, you didn't read the script. A female does not have an emotional attachment to her nest. It's purely instinctive. When she's laying her eggs, you could brush her teeth for her and she wouldn't care less. But the moment she stops laying, a body clock switches on inside of her, and she will very aggressively defend that nest.
อืม
Now we can prove eighty-five fatalities since eighteen sixty-nine. Not one of them has been somebody minding their own business on the water's edge either.
เราก็มานั่งเรือชม จระเข้กัน
And uh,
ไม่ได้นั่งเรือชมวิวนะ ชมจระเข้ค่ะ
two of them have been attributed to female crocodiles. And they wanted to drag the boats back up. And I was more concerned because I couldn't see any eye shine around. And uh, and I said, no way. I said, we're getting up on that, on that land. We're walking back to camp through the bush. We're going to come and get the boats tomorrow. So they're all calling me a sook. And then the next morning, Blake, the ringleader of calling me a sook, is down having a wash in a puddle, and it's the wet season. So the puddle was sort of on the side of the river, but well back, safe for him. On the other side,
อ่ะนี่ก็เสร็จสิ้นการดูจระเข้แบบนั่งเรือชมจระเข้นะตอนแรกนี่ก็จระเข้จะตัวใหญ่มากแต่ว่าก็ไม่ใหญ่เปิ้ลว่าตั้งใจเปิ้ลว่าเขาตั้งใจให้ตัวไม่ใหญ่เพราะว่ามันจะอันตรายนะถ้ามันตัวใหญ่แรงมันเยอะอาจจะฟาดกระจกแตกก็ได้นะคะนี่สังเกตนะว่าเก้าอี้เขาจะแบบเห็นป่ะสูงกลางต่ำเนี่ยเพื่อให้ทุกคนได้ดูจระเข้กันทั่วถึงนะคะ โอ้ยมันมีเมนู crocodile taste ด้วยสิบเหรียญเองอ่ะ แล้วก็ crocodile spring roll crocodile pie beef pie มี crocodile pie เราจะกินไหมเนี่ย ไม่กล้ากินอ่ะ คิวยาวมากเลย อันนี้ก็จะเป็นส่วนของโรงอาหารของที่เรามาเที่ยวนะ เป็น canteen เป็น food court อะไรทำนองเนี้ยค่ะ เนี่ยตะกี้เราเพิ่งไปนั่งเรือมานะ เรือกระจกชมจระเข้ใช่ปะคะ นี่ก็ถึงกลางวันแล้วเราก็มาต่อคิวนะคะ ซื้ออาหารกินกันนะ คิวก็ยาวมาก เราอยากได้อะไร
อยากได้ crocodile เขาเลย
เอา crocodile โอเค เดี๋ยวดูก่อน ตอนนี้เราจะพาเพื่อนๆไป gift shop ของที่ระลึกนะ พาหนูน้อยไปช้อปปิ้งนะ ตามมาเลยค่ะอ่านี่ก็จะขายลิง ขายเสื้อนะคะ อ่า เป็นเสื้อที่ระลึกนะ ว่าเรามาดูที่ฮัตเล่นะคะฮัตเล่ฮัตเล่ดูสิคือโคอาล่า
โอ้เด็กเด็ก
อ่า
เด็กเด็กค่ะหนู
ใช่ มันก็มีเสื้อผ้าเด็ก อันนี้อะไรลูก อันนี้คือตุ๊กตางู ตุ๊กตางู ตุ๊กตางูทำเสียงไงงูทำเสียงไง เชื่อเชื่อลองมาพันไหมอ่ะมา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 หยิบให้ พันงู เอาหยิบงูมา เอามาพันตัว ถ่ายรูปหันหน้ามาเซชีส <laughs> ปาเก็บ เอางูเก็บตรงนี้ เก็บตรงนี้อะไปดูที่อื่นต่อปะมีชุด baby ด้วยนะเนี่ยชุด baby
Baby.
มีชุด baby baby เนี่ย baby baby
Baby.
น่ารักไหม
Mommy, do I can wear this?
หืมชุด baby
I just
เสร็จแล้วไปดูตรงนี้ต่อ เป็นเดรสเหรอ your dress เหรอเอามาเดรสดูเดรสเป็นกระโปรงใช่ป่ะ
Sorry?
เป็นกระโปรง your dress
กระโปรง
โอเคหันหน้ามา น่ารักปะ so cute you so cute ไปแล้ว
You're walking road.
โอ้โห น่ารัก เหมือน you เลย so cute like you เลยนี่ไปไหนสองพันแปดร้อยเก้าสิบห้าอ่า ถ้าใครนิยมกระเป๋าจระเข้นะ เขาก็คิดว่าซื้อแล้วคุ้มอะแต่เผอิญมันไม่ค่อย ไม่ค่อยชอบจระเข้อะไรเพราะกลัว กลัว ไม่ค่อยชอบสัตว์เลื้อยคลานนี้ด้วยแต่ใบเป็นหลายตังค์กันนะ นี่ใบเท่าไหร่ ไม่ได้ ไม่ได้บอกราคา ใบนี้สี่พันสองอ่ะ ว้าว สี่พันสอง คิดเป็นเงินไทยก็แสนกว่าบาทเลยนะ <laughs> แพงจัง ใบนี้ใส่การ์ดนะคะร้อยสิบเหรียญร้อยสิบเหรียญว่าไม่แพงนะ ไม่แพง ใช้ได้ทีเดียว ราคาโอเค
And
อันนี้เป็นเป้นะ สามพันห้าสิบเหรียญปาปาไปจ่ายตังค์ลูกป่ะ
ไม่ใช่ขโมยอ่ะ
ไปค่ะไหนโชว์ให้ดูหน่อย
Shut the door!
ตุ๊กตากับอะไร
Look at this.
กับสร้อย โอ้น่ารัก ไหนอยู่เฉยๆสิมองไม่เห็นลูก มองไม่เห็น ดีใจกับขนาดนี้ หนูดีใจมากเหรอ โอเคป่ะ จ่ายตังค์ป่ะแล้วจ่าย happy ยัง
Happy.
happy happy โอ้ sorry happy ไหนขอดูถุงหน่อยมีอะไร เปิดให้ดูซิถุง ซื้ออะไรมามามีใครซื้อให้
Mom.
โอเค มาป่ะ go happy แล้ว we go อ่ะ พอเราซื้อของที่เราจบเราก็ถึงเวลากลับแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ